ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
อ่ะสวัสดีสวัสดีชาว YouTube นะ นี่เราอยู่ ที่ลงของลูกค้านะพี่สวัสดีครับ ร้อนจน เดี๋ยวเราจะมาพูดจากับพี่วิทย์นิดมาสอบถามอ่าคลิปที่เพิ่งเกิดเหตุไปนะครับว่าอ่าแกมีกล้องหน้ารถเนาะแล้วก็ถ่ายติดที่เขาเป็นข่าวออกข่าวไปสองช่องเดี๋ยวเรามาถามรายละเอียดแกแล้วกันนะครับ อ่าโอเคพี่
ครับผม
ไอยังยังวันวันนั้นเหตุเกิดที่ไหนนะพี่
วันนั้นเหตุเกิดที่คุ้มเก้าครับผม
อ่าคุ้มเกล้าถนนคุ้มเกล้าเนาะ
อ่า ถนนคุ้มเก้าซอยประมาณซอยสิบหก
อ่าพี่พี่มาจากฝั่งไหน
อืม ผมมาจากฝั่งสุวินทวงศ์
สุวินทวงศ์อ๋อเราจะ
กำลังจะมา
เอาดินไปลง
ใช่ มุ่งหน้ามาทางไอ้ตรงนั้นเขาเรียกอะไร
มุ่งหน้ามาทางเจ้าคุณทหารอะไรอ่าโอเคโอเค
เจ้าคุณทหารใช่ใช่ใช่เจ้าคุณทหาร
ไอ้ไอ้คันที่เกิดเหตุก็คือเขาวิ่งไปจากเจ้าคุณทหารไป
ผมไม่แน่ใจนะน่าจะออกจากซอยมากกว่า
อ๋อเอาเพิ่งออกจากซอย
น่าจะออกจากซอยแบบว่า แบบว่าออกซอยแล้วดิฟออกอะนะ
อ๋อ
คือแบบว่าออกเร็วเกินแล้วมันคล้ายๆกับเสียหลักใช่ไหม
อ่า อ่า
สะบัดข้ามเกาะกลางไปเลย
ก็คือตามที่คลิปดูเนี่ยก็คือผมเห็นมาไกลๆก็คือเห็นแต่ตอนเขาปีนมาแล้วอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ปีนมาแล้วก็เป็นมันรถกระบะสี่ประตูใช่ไหม
ครับผม
สี่ประตูแล้วก็เห็นหมุนหมุนมาแล้วก็พีวิทย์ก็เหมือนจะหักเข้าซ้ายหน่อยไหม
หมุน
พอพีวิทย์อ่ะเหมือนจะเป๋เป๋ซ้ายหน่อยอ่ะ
ไอ้ไอ้เฟสซ้ายตอนแรกอะผมคิดว่าไอ้รถรถกระบะคันนั้นอะมันจะหมุนหมุนมาทางขวา
อ่า
ผมก็เลยหักออกซ้ายเพราะว่าผมคิดว่าถ้าผมถ้าผมตรงไปเลยอะยังไงยังไงกลัวมันเอาไม่อยู่ไงผมก็เลยหักออกทางซ้ายไปหน่อย
อ่า อ่า ก็ไม่รู้ พีวิทย์ก็ก็ต้องเอาดินมาใช่ไหมวันนั้นเอาของมีบรรทุกของมา
ใช่รถอัด
อ๋อก็ถือว่าเบรกนี่ใช้ได้เลยนะเช็คเบรกหางล่าสุดเมื่อไหร่ถึงได้เบรกอยู่ขนาดนั้น
อืม ถามจริงๆว่าเบรกมันอยู่ไหมผมว่ามันไม่อยู่แล้ววันนั้นนะ
วันนั้นจะไม่อยู่ด้วยซ้ำใช่ไหม
ไม่อยู่เพราะว่าเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งเบรกหางมา เพิ่งจะตั้งเบรกแม่มาอย่างเดียว
อ่า อ่า
เบรกหางตอนแรกผมกดแล้วรอบนึงไม่อยู่
อ่าไม่อยู่
เสียงอีดเลยผมเลยกดรอบสอง
อ่า ต้องย้ำยกและย้ำหน่อย
อ่ายกระย้ำประมาณสามรอบ
อ่า
ก็หยุดอยู่ประมาณนั้นพอดี
คืออยู่ไปอยู่ยังไงไม่รู้แต่เอาให้แบบที่สุดของเรา
ก็คือ วินาทีนั้นนะคิดอะไรไม่ออกแล้ว
อ่า
คิดว่าเดี๋ยวประคองรถตัวเองให้อยู่ในถนนก่อน
อ่า
อ่า ประคองรถตัวเองให้อยู่ในถนน แล้วก็เบรกให้มันเบาได้ที่สุด
อ่า
<laughs> เพื่อที่จะแบบว่าอย่างน้อยมันก็แปะแปะก็แปะนิดเดียว
อ่าแต่สุดท้ายก็ไม่ไม่โดน
ใช่ไหม ไม่โดนห่างกันประมาณเมตรหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวผมจะเอาคลิปของวิทย์ลงให้เขาดูก็คือห่างกันประมาณเมตรหนึ่งหน้ารถแค่นี้
อืม ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อแล้วลงมาเข้ามากี่คนแล้วเห็นเขาลงมาได้เลยไม่ไม่มีใครเป็นไร
ไม่มีไม่มีใครเป็นไรเลยกระกระจกบาดนิดหน่อยเป็นผู้ชายคนนึงผู้หญิงคนนึงผู้หญิงก็
มีมีมีเด็กไหมเหมือนมีเด็กไม่ไม่มีอ๋อ
ไม่ไม่มีไม่มีเด็กไม่มี
ก็เขาก็ปีนออกมาเลยไม่มีอะไรพี่วิทย์พี่วิทย์จะลงไปช่วยเขาใช่ไหม
ใช่ ก็ผมก็ตอนแรก
จะลงไปดู
ตอนแรกก็ตกใจแป๊บนึงแล้วก็เออเดี๋ยวลงไปลงไปช่วยเขาเรียบร้อยแล้วผมถึงจับโทรศัพท์มาถ่ายคลิป
อ่าเรามาถ่ายไอ้หน้ารถใช่ไหมอ่า
ใช่ อ้าวเออเฮ้ยเราทำ YouTube อยู่นี่ว่ะเดี๋ยวเราถ่ายตรงไหน
อ่าถ่ายท่านหน่อย
แล้วรถก็ไปไม่ได้ด้วยนะ
เออเราก็ไปจับโทรศัพท์มาเพิ่งจะตั้งหลักได้ไง
อ่าแต่ว่าไอ้ภาพที่ที่เห็นออกข่าวออกมาสองสามช่องเนาะไอ้ตัวนั้นมันคือกล้อง
อ่า
รถไปไม่ได้ต้องรอรถเนี้ย
หน้ารถของพี่อยู่แล้วใช่ไหม
ไอตัวนั้นมันมันไม่เชิงกับว่ามันเป็นกล้องหน้ารถหรอกคือผมทำ
มายกขึ้น
YouTube อยู่แล้วเนาะ
อ่า
ผมก็กะว่ามันจะถึงหน้างานอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเรา
อ่า
แม่ใช่ใช่ไม่ชนไม่ชนเอาอยู่
เราถ่ายวิดีโอจากตรงนี้จะได้รู้หน้างานจะได้เอาไปลง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กล้องหน้ารถประจำ
เมื่อกี้ทุก
ใช่
แต่เพียงหยิบหยิบขึ้นมา
คนเห็นไหม
จับโทรศัพท์ด้วยแหละ
เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมว่ามันข้าม
อ่า
ตั้งปุ๊บแล้วก็
เกาะกลางมาเห็นไหม
ตั้งขึ้นมา
กะว่าจะเอาไปลง
เห็นไหม
YouTube ตัวเองว่าเออหน้างานอยู่ร่มเกล้าเอออยู่คุ้มเกล้า
อ่า ประจวบเหมาะเลยพอดี
ก็ลงของเลยรถหนัก
ประจวบเหมาะพอดีผมก็เรื่องบังเอิญอืม
อ๋อ
ยังรถหนักอยู่เลย
อันนั้นเรื่องบังเอิญจริง
แต่แต่ถามเป็นความรู้หน่อยสมมติว่ามันพลาดเอาไม่อยู่หรือมันไหลมาอีกนิดถ้า
ๆครับผม
เดี๋ยวต้องรอให้รถเนี้ยเขายกรถออกไปก่อน
ชนตุ้มมาเนี่ย อ่าตามประสบการณ์ที่ ผิดไหมเราผิดไหมเรารถบรรทุกด้วยกันเนี่ยเขาว่าผิดไหม มองแว็บหนึ่งอ่ะ
มองแว็บนึงผมว่าผม
ดูไม่ทัน
ถ้าไม่ชนอย่างเงี้ยพี่ไม่ผิดแล้วอ่า
ผมว่ารถ ผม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 มองว่ารถใหญ่เนี่ย
ผิดเสมอ
มันผิดเสมอ
นั่นเห็นไหม
ใช่ไหม
แต่ต้องไปสู้กันอีกทีหนึ่ง
อ่าใช่ถึงถึงคุณจะมีกล้องมีติดกล้องติดอะไรมายัง
ถ่ายถ่ายถ่ายแค่รถคันนี้ครับถ่ายแค่รถคันนี้
อืม
ไงรถใหญ่ต้อง อย่างน้อยเราก็ต้องโดนยึดรถก่อน
ถ่ายให้ประกันน่ะถ่ายให้ประกันเลย
อ่า
ถูกไหม
ถ่ายรอบเลยก็ได้
ตรวจสอบอีกลง
อ่าตรวจสอบก่อนเสียเวลามันเสียเวลาเราเยอะ
เข้าลงลงโรงพัก แล้วเวลาจะต่อสู้ก็ต้องขึ้นลงขึ้นศาลอีกอ่า
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แต่ก็ดีที่ไม่เป็นไรก็
เดี๋ยวจะดูไม่ทัน
อ่าไปเขาเห็นเห็นข่าวเขาบอกว่าเขาอ่าขอบคุณพี่ด้วยไหมอ่ะ
ข้อหัก เปล่า
โอ้เขาเขาเขาลงมาเขา
ว่ายกมือไหว้นะ
คลิปแต่กล้องเนี่ยมันย้อนหลังได้
ก็แต่ว่า คนมันทำอะไรไม่ถูกใช่ไหม
อ่า
เออเขาก็พอเขาตั้งสติได้เขาก็บอกว่าเขาก็มาขอบคุณเราว่า
อ๋อ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากเออขอบคุณมากครับแต่ว่า
อะไรครับป๋า
พูดถึงถ้าเราไปชนเขามันก็
ถอยรถเหรอ
มันโอกาสรอดยากรถใหญ่รถรถเล็ก
มันหลายอย่างอ่ะอันอันดับแรกคือผิดก่อนแหละอันดับสองไม่รู้แหละ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่าตามภาพสังคมเขาก็จะมองว่าเราผิดก่อนแหละทั้งทั้ง
ก็ไม่รู้อะไรที่ของเขา
ใช่รถรถใหญ่ถ้าแบบไม่ไม่เป็นฮีโร่ก็เป็นคนเลวไปเลย
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เออ
ถูกไหม
<laughs> ปกติ
อ่า ตอนนี้เราอาจจะเหมือนกับคล้ายกับเราเป็นฮีโร่แต่จริงๆแล้วถ้าว่าเราเราชนไปอีก
ทะเบียนพ่อเหรอเดี๋ยว
มันก็อีกเรื่องนึงแหละ
อ่า
เราก็หาว่าเราไปเร็วใช่ไหมล่ะ
ใช่ก็อันนี้อันนี้ก็ดีเอาอยู่แล้วพี่ลงมามันมีกลิ่นเบรกกลิ่นอะไรไม่ดีแต่กระทงกระทะมันไม่แตกเนาะ
อืม ใช่ครับ
มีมีกลิ่นไหม้เบรกไหม้อะไรไหม
โอ้ ไม่ไม่ไม่เลย
ไม่ไม่ไม่มีกลิ่นเลยเหรอ
ขับกระบะไม่เป็นไรคนขับกระบะไม่เป็นไร
อ๋อแปลว่า มันน่าจะ
เออช่วงนั้นความเร็วมันอยู่ประมาณหกสิบ
อ่า
ของผมนะหกสิบเพราะว่ามันจะถึง
แล้วคนคนที่นั่งข้างๆมาก็ไม่เป็นไร
ถึงที่ยูเทิร์นแล้ว
อ่า
อ่า
อ๋อเตรียมจะยูเทิร์นใช่ไหมตรงนั้นอะ
ใช่จะเตรียมจะยูเทิร์นแล้วอีกประมาณสัก
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
สองร้อยเมตร
อ๋อที่เราอยู่ขวานี่คือเราเตรียมจะยูเทิร์นแล้วพอเราหางสั้นเนาะเราก็อยู่ขวายูเทิร์นอ๋อแล้วก็มาพอดีพี่เห็นก่อนขึ้นเกาะพี่เห็นก่อนไหมหรือว่าไม่ได้สังเกตตอน
ใช่เตรียมใช่ใช่ครับใช่ เห็นเห็นอีกทีก็ลอยลอยข้ามมาแล้ว
อ่ะผมดูในคลิปก็เห็นแต่ตอนที่มันอยู่บนเกาะแล้วอ่ะ
อ่า มันมันมันข้ามกันมาแล้วมันลอยปุ๊บเราเห็นแล้ว เราก็คิดว่า เราจะทำยังไงให้มันอยู่มันมันมีเวลาคิดไม่นานหรอก
เออ อ่า
เออตอนแรกผมกะจะอยู่เลนขวาก็ตัดออกเลนซ้าย
เขาหลับมาใช่ไหมเขาเขาบอกว่าเขา
อ่า
เพื่อที่จะเบรกให้อยู่แล้ว
เสียหลักมาเขาเสียหลักข้ามมา
จะมีมีมอไซค์มาอีก
อ่าย้อนสอนใช่ไหมเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
อ่ามอไซค์ย้อนสอนกลับมาอีก
ดูมันมันห่างกัน
เออเห็นอยู่
เออ
แค่นี้เอง
ถ้าพี่หักซ้ายไปนี่ไม่ได้ประสานงานมอไซค์นะ
ใช่
อ่า
เออมีรถย้อนสอนมาอีกโอ้
หักขวาก็มีสิทธิ์ปีนก็อาจจะหงายท้องได้
ถูก
อ่าก็อันนี้ก็ถือว่าเบรกถือว่าเบรกอยู่แล้วเบรกมันช่วยด้วยช่วยทั้งช่วยทั้งหมดเลย
ใช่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 คือ
ช่วยทั้งพี่ช่วยทั้งมอเตอร์ไซค์ช่วยทั้งเขาด้วย
คือผมยกผมยกให้แม่ยานาง
อ่าแม่ยานางอ๋อ
ผมว่าใช่ครับคุ้มครองเราเนาะ
อ่าเราเราไหว้แม่ยานางอยู่
แล้วก็ แล้วก็เราแล้วเราก็ไม่เผลอเลยด้วยเลยถ้าเราวิ่งมาเราเผลอส่วนมากคนขับรถก็จะ
อืม เพลินเพลิน
อืมใช่แล้ว
ยาวอ่า
เวลาบ่ายสามเย็นๆเนี่ย
อ่ากำลังเพลินเพลิน
กินข้าวมาง่วงๆนอนๆเงี้ย
อ่า
ส่วนมากจะ
แล้วใครจะไปคิดอ่ะอย่างผมมองหน้ากล้องในคลิปพี่ก็เห็นโล่งๆเนาะ
ใช่
ก็จะซัดไปปกติแหละใคร
รถไม่มีเลยเห็นไหมรถ
อ่าโล่งๆใครจะรู้มันจะมาฝั่งนู้นมันถ้าไม่ถ้าไม่ใช่อุบัติเหตุมันก็อุบัติเหตุเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
อ๋อแล้วคือเราก็ไม่เกี่ยวข้องไม่ต้องเรียกประกันอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เรียกเลย
ไม่เกี่ยวข้องก็คือเคลียร์ตรงนั้นพี่ก็ออกเลยใช่ไหม
ก็คือเคลียร์ตรงนั้นพอดีมีเพื่อนรถบรรทุกอยู่ตรงนั้นพอดีเขามีรถเฮียบเขาก็เลยมาลากรถออกก่อนเพราะว่ารถมันติดเยอะ
อ่า อ่า อ๋อ
อืม
เราก็เราก็ออกมาจากตรงนั้นเลย
ใช่ครับผม
อ๋อ อ่าเดี๋ยวดูหน้ารถนะที่เบรกเบรกแรงๆแล้วอยู่ประมาณเม็ดหนึ่งเม็ดสองเม็ดผมดูไปใกล้ๆเลยนะ
น่าจะแบบเนี่ยมั้งประมาณนี้แหละครับ
อ่า
อ่าจะดูก็ประมาณนี้
ใกล้ๆเลย เดี๋ยวผมจะมีคลิปลงให้ดูด้วยก็จะเป็นของแกวันนั้นบรรทุกสินค้าไอ้บรรทุกอ่าดินมาด้วยนะก็ถือว่าหนักอยู่แหละแต่ก็ถือว่าเบรกช่วยนะครับ แกก็อ่ายกให้แม่ยานางนะเพราะแกถ้าถือแม่ยานางแล้วก็ไหว้แม่ยานางอยู่ตลอดเวลารถก็จะประมาณหางสั้นของแกมีช่อง YouTube นะแกลงในคลิปที่ช่อง YouTube บรรทุก นี่รถก็จะประมาณนี้อ่าของพี่ก็เอาตอนแรกพี่ก็เอาคลิปไปลงที่ไหนพี่คลิปคลิปนั้นนะ
ตอนแรกผมลง TikTok
อ่า
อ่าลง TikTok ปุ๊บผิดกฎชุมชน
อ่าปกติเขาแหละ
อ่า อ่าผมก็เลยผมก็เลยเอาคลิปเต็มน่ะไปลงใน YouTube
อ่า
อ่าเพราะว่าเราก็ทำ YouTube อยู่นะ
ไหนของช่องช่องพี่อันไหนชี้น่ะมีปะก็คือเข้าไปนี้เลยใช่ไหมช่อง
เนี่ยครับผมช่องนี้เลยครับผม
อ๋อ YouTube ก็คือเข้าไปรถบรรทุกเฮฮาขึ้นเลย
อ่าครับผมช่องช่องนี้เลย
อ่าของผมผมผมก็ตามอยู่
ก็
ช่องพี่นี่คือคนตามเยอะมากแปดแสนกว่า
ใช่
<laughs> จริงใช่ไหมไอ้แปดหมื่นกว่าโทษทีโทษแปดหมื่นกว่าโอ้ถือว่า
แปดหมื่นแปดหมื่นกว่าคนครับแปดหมื่นกว่าคนแต่ว่าแต่ว่าไม่เหนียวแน่นเหมือนอย่างกับเอ่อสุริยาพาบรรทุกนะเออไม่เหนียวแน่น
อ๋อไม่ไม่เหนือ โอเค ก็ของพี่มีอะไรฝากไหมสุดท้ายนี่กับกับอุบัติเหตุที่ ที่เพิ่งเกิดไป
สุด สุดท้ายผมอยากฝากว่าขับรถมัน เราไม่ต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมากมายครับแต่ว่าเราต้องเราต้องสติสติเราต้องให้ให้อยู่กับกับกับเวลาเราขับรถอ่ะ
อ่า สติ อ่า อ่ามันมันแป๊บเดียวเลยนะความคิดอ่า
ใช่ครับผมเพราะว่ามันเหตุเหตุเรา เราไม่รู้หรอกอะไรมันจะเกิดขึ้นอย่างวันนั้นมันแป๊บเดียวจริงๆ
อ่า
ขนาดอยู่คนละเลนกันแท้ๆก็ยังข้ามมาถูกไหมอืม
อ่ายังมาอ่า ถ้าโดนมาเราอย่างที่บอกว่ารถใหญ่อ่ะก็จะผิดก่อนแหละ
ถูกครับถ้าเป็นรถใหญ่อ่ะยังไงก็เรียบร้อยยังไงก็ต้องผิดไว้ก่อน
ต่อสู้กันอืมอ่ายังไงก็ผิด
รถใหญ่
ก็ถือว่า อ่าถือว่าแม่ยานางช่วยในเคสนี้อ่าแล้วก็ถือว่าน้องเขาอ่ายังไม่ถึงยังไม่ถึงด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ใช่น้องเขายังแบบว่าเออเขาเขาคง
อ่า
ยังไม่ถึงเวลาแหละ
อ่าแล้วแล้วเขาทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนั้นเพราะว่าหลังคาหมุนติ้วๆเลยเขาไม่มีทางควบคุมอะไรได้แล้วตอนนั้นนะ
ไม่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 ทำทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวเขาแทบจะหลุดออกจากกระจกแล้ว
มันมัน อ่า อ่า
มานั้นอ่ะอืม
ก็เห็นเห็นผมเห็นกล้องก็เห็นแบบว่าเห็นออกมาเลยอะอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่คือจะแทบ
หรือถ้ามีการกระเด็นไปสักหน่อยเนี่ยโหชิบหายไปปวกเลย อ่าเหมือนคลิปที่มีการกระเด็นออกมานะผมไม่อยากจะคิดเลยนะ
ไม่อยากจะคิดไม่อยากจะคิดแล้วนะ
อืมโอเคพี่ก็ฝาก
ครับผม
อ่าก็ถือว่าของพี่ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจอ่าติดตามเจ้าคันนี้กับพี่วิทย์ก็เข้าไปที่ช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok พี่ชื่ออะไรนะ
TikTok ชื่อเดียวกันเลยครับรถบรรทุกเฮฮาเหมือนกันครับผมก็ก็ก็ฝากด้วยละกันฝากช่องสุริยาพาบรรทุกด้วยละกันนะครับทุกคนครับ
TikTok ก็อ๋อรถบรรทุกเฮฮาอ๋อ อ่าฝากช่อง อ๋อครับผมครับผมครับ ก็โอเคพี่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ
ครับผม
ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะมีอะไรแล้วนะพี่เนาะก็ฝากสุดสุดท้ายเอาฝากอ่ะ
ครับผมก็ ก็ก็ก็ยังไงผมก็ฝากด้วยละกันนะครับของพี่สุริยาก็จะเป็นแนวเอ่อรถตู้นะครับรถตู้ใช่ไหมของผมก็
อ่าสายตู้คอนเทนเนอร์ อ่าคันนี้เลย
สไตล์รถดินนะครับรถดินแปดริ้วนะครับยังไงก็
อ่าทักทาย อ่าเจอ
ฝากช่องด้วยนะครับนะครับ
อ่าของ YouTube เนาะ YouTube TikTok ครับ
ครับ
ก็อ่าใครเจอก็สามารถทักทายสามชาได้ใช่ไหม
ได้ครับผมได้ครับ
เห็นเห็นบอกว่าถ้าเจอมีสติกเกอร์แจกไม่ใช่เหรอ
มีสติกเกอร์แต่ว่าช่วงนี้งานเยอะนะครับเดี๋ยวผมตัดเดี๋ยวผมตัดไว้ให้นะครับผมผมตัดเองนะครับทุกคน
อ๋อตัดเองเหรอ่ะโอเคโอเคสุดยอดเดี๋ยวถ้าใครเจอก็ทักสามชาช่วงงานน้อยๆเดี๋ยวแกตัดแจกเห็นเห็นมีแจกหน้ารถอยู่โอเคพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตัดเองครับตัดเอง ได้ครับ ครับผม เนี่ยมันห่างกันแค่เนี้ย เนี่ยห่างกันแค่เนี้ย เห็นปะ ห่างกันแค่นี้ นู่นอ่ะข้ามเกาะกลางมาจากนู่นอ่ะ แล้วรถแล้วรถก็ไปไม่ได้ด้วยนะ รถไปไม่ได้ต้องรอรถเฮียบมายกขึ้น ดึกแน่ใช่ใช่ไม่ชนไม่ชนเอาอยู่ เพราะว่าเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมว่ามันข้ามเกาะกลางมาเห็นไหมเห็นไหม พอลงของอยู่รถหนัก เรียงรถหนักอยู่เลย เดี๋ยวต้องรอให้รถเฮียบเขายกรถออกไปก่อน ดูไม่ทัน เดี๋ยวมันมีอยู่ในคลิปอ่ะ
อันนี้อันนี้พี่ไม่ได้เสียหายอะไร
ใช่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 ไม่ได้เสียหาย ถ่ายถ่ายถ่ายแค่รถคันนี้ครับถ่ายแค่รถคันนี้